พัง
ฝนตกเป็นไง
นอนไม่ได้มันซืนฝนตกนอนไม่ได้ต้องย้ายไปนอนหลังนู้น หลังคอกของลูกชาย
นอนไม่ได้นะ
จ้ะ
มันเป็นไงหลังคามีอะไรบ้างเนี่ย
มันรั่วหมดเลย
เป็นจาก
เป็นจากแล้วมันรั่วลง
รั่วลงนะนอนไม่ได้ต้องย้ายไปนอนบ้านอื่น
จ้ะ
ช่วงบ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า ศรัทธาการ์เด้นเพลส บ้านหทัยรัก
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พบกันกับบ้านนี้มีคนห่วงใยนะครับเป็นอีกบ้านหนึ่งที่ เรามาดูแลและก็ให้ความห่วงใยดูแลกันนะครับ ท่านผู้ชมครับถ้าท่านดูรายรอบ รอบบ้านนี้แล้วเนี่ยจะเห็นหลังคาที่รั่ว สังกะสีที่ผุพังเสาไม้ที่โอนเอียงฝาบ้านก็จะเป็นเปลือกไม้เป็นไม้ไผ่ไม้ซีก มีสแลนมีป้ายโฆษณา ที่แปะอยู่ นี่เป็นภาพเบื้องต้นที่เรา บรรยายให้ท่านได้เห็นภาพถึงความยากลำบากยากจนของพี่น้องเรา และโดยเฉพาะยิ่งความเป็นลูกกำพร้าหญิงม่ายและเด็กกำพร้า ตรงนี้ควรจะให้ความดูแลและห่วงใยกันนะครับ เราจะคุยกับพี่น้องของเรา ครอบครัว มะมิงนะฮะ น้องกำพร้าคนนี้ชื่อฟริดามะมิงนะครับ ส่วนคุณแม่ของเขาชื่อคุณสมใจทิพย์ยอและนะครับเป็นไงฮะ
สมใจทิพย์ยอและ
บิดาเขาเป็นอะไรเสียชีวิตครับ
เขานอนหลับเสียไปเฉยๆเป็นลม
เนี่ยเขามีอาชีพอะไรครับเดิม
ก็รับจ้างทั่วไปทำช่างไม้ช่างปูนอะไรเงี้ย
มีลูกด้วยกันกี่คนครับ
คนเดียว
คนเดียวคนนี้แหละนะเป็นไงฮะหลังจากที่เขาจากไปเราต้องทำงานหนักกว่าเดิมไหม
จ้ะ ต้องทำงานหนักกว่าเดิม
ทำอะไรอยู่กันบ้าง
ก็รับจ้าง แบกเกลือมั่งรับจ้างตากกะปิมั่ง ตากกะปิตามกลางแดดอ่ะ
หนักไหมเหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยพอทน
เห็นเดินขากระเพกเมื่อสักครู่เป็นอะไร
ก็เดินหับเกลือนี่แหละ พอเดินหับมากๆขามันจะบวม
นะ
จ้ะเส้นมันยึด
ครับ ท่านผู้มีเกียรติครับอาชีพนั้นเลือกไม่ได้ครับเขาเลือกที่จะทำอาชีพรายวันแล้วก็ละแวกนี้บางขุนไทร บ้านแหลมเนี่ย ก็มีนาเกลือ ส่วนใหญ่แล้วก็จะต้องแบกเรือกันทำงานหนักฮะผู้หญิงหลายคนต้องทำงานหนักโดยแม่หญิงม่ายที่เราดูแลอยู่ บ้านนี้เป็นไงฮะในสภาพบ้านของเรา ผุพังไปไหม
ถูกพัง
ฮะ
พัง
ฝนตกเป็นไง
นอนไม่ได้มันซืนฝนตกนอนไม่ได้ต้องย้ายไปนอนหลังนู้น หลังคอกของลูกชาย
นอนไม่ได้นะ
จ้ะ
มันเป็นไงหลังคามีอะไรบ้างเนี่ย
มันรั่วหมดเลย
เป็นจาก
เป็นจากแล้วมันรั่วลง
รั่วลงนะนอนไม่ได้ต้องย้ายไปนอนบ้านอื่น
จ้ะ
อัลลอฮ์ทดสอบ ลำบาก
ลำบาก
ขอดุอาบ้างไหม
ขอ
ยังไงบ้างครับ
ก็พอเราแฟนไปละมุงแล้วไปละหมาดอะไรที่สุเหร่าก็บอกให้ขอจากอัลลอฮ์
ลูกเราเรียนอะไรที่ไหนตอนนี้
เรียนโรงเรียนไทยก็โรงเรียนวัดสิทองแล้วก็อ่านกับพ่อ ที่นี่
ต้องการอะไรครับบ้านนี้ขาดอะไร
ก็วันนั้นบอกเขาไปว่ากระเบื้องมีคนบริจาคไว้ให้100 แผ่นแล้ว ก็ยังไม่มีเสากับ ไม้บน
ครับ ใช้งบประมาณสักเท่าไหร่
วันนั้นช่างเขาบอกว่าประมาณ 15,000แต่ไม่เกี่ยวค่าช่าง ค่าของอย่างเดียว
ประมาณนั้น นะ ท่านผู้ชมครับนี่เป็น ครอบครัวกำพร้าอีกครอบครัวหนึ่งซึ่งลำบากครับ ฝนตกนอนไม่ได้บ้านรั่ว แล้วเป็นสภาพวิถีจริงของพวกเขา พี่น้องครับเราจะทำหูหนวกตาบอดไม่ได้ยิน เราคงข้ามไปไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมาทำบ้านของคุณฟลอริดาแล้ว เราจึงแวะเข้ามาเยี่ยมเยียนครอบครัวนี้จึงเห็นภาพเหล่านี้ นี่เป็นเด็กกำพร้าอีกคนหนึ่ง ซึ่งเราจะได้ดูแลแล้วก็ช่วยเหลือกันอินชาอัลลอฮ์นะครับ ท่านผู้ชมสามารถร่วมเสียสละได้ เราต้องการค่าใช้จ่ายประมาณ 20,000 บาทนะครับบ้านนี้เนี่ย ค่าไม้บนค่า หลังค่าแรง นะครับก็ประมาณ 20,000 บาท ท่านใดสนใจอยากจะร่วมกันบริจาค เพื่อให้ครอบครัวกำพร้านี้ เราได้อิสลาห์ได้ปรับปรุงแก้ไขชีวิตความเป็นอยู่ ทั้งในดุนยาส่วนเรื่องความรู้อิสลามเรื่องอาคิเราะห์เรื่องการปฏิบัติตัวเรื่องอะกีดะห์เรื่องหลักการศรัทธา เราจะไปรวมกันที่มัสยิดนัสรุลบารี ไปเรียนไปทำความเข้าใจอิสลามไปรวมกลุ่มกันไปสร้างความดีกันที่นั่นอินชาอัลลอฮ์นะครับ สนใจท่านสามารถร่วมบริจาคผ่านยังมูลที่ศรัทธาชน หมายเลขโทรศัพท์ดังนี้ครับ02 934 3495หรือ081 930 8713กับน้องฟริดามะมิงนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์